แบบนี้เนี่ย คือว่าผมไม่มีอะไรทำแล้วผมอะ กลับมาเล่นด่านที่ผมยังไม่ได้เล่น นี่สะพานที่ผมเดินไปทั้งนั้นทุกคนไม่ได้ยินเสียงผมเพราะผมเปิดเพลงตรงนี้ไว้ ตรงนี้ ผมเปิดให้ฟังโอเค แต่ที่ผมปิดไว้ เพราะว่ากลัวลิขสิทธิ์เข้า นี่ผมจะเล่นแต่ผมกลับมาเล่นออบเบียนี้ผม เพราะว่าผมไม่เคยเล่น แล้วผมอยากเล่น ความคิดผมก็เลยคิดว่า เอ้ยมันก็เล่นไปเลยไม่ต้องกลัว ความคิดผมแบบนี้ ทุกคนถามว่าทำไมผมต้องเปิด shift block ถามว่า ความจริง shift block มีประโยชน์หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นกระโดดตรงกระโดดไม่ตรงอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไป ง่ายๆได้เค้กมาเชื่อ เราจะมาเล่นกลางกัน กลางก็กลางๆใช่ไหม เนี่ย shift block มันดูเหมือน เราหันหน้าจอไปเอง แต่ความจริงเราไม่ได้ซูม เราหันเนาะ ทั้งว่าผมลงคลิปตอนกี่โมงทุกคนดูนาฬิกา เห็นไหม ทำคลิปดึกผมหาเวลาลงคลิปไม่ได้ นี่ไอพวกโง่เอ้ยมันต้องเดินกันแบบนี้ โอ้อะไรกัน เอ้ยดีขึ้นเยอะหน่อยเดินกำแพงได้ เอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเกือบไม่ผ่านละ เฮ้ยเกือบอะไรเนี่ยมือมันลั่นไปโดน เกือบแพ้แล้วไงมือลั่น อะไรเนี่ยแลกแลกแลกเอ้ย เอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย มันเป็นไรของมันเนี่ย มันเป็นไรกับช้อปปิ้งมากไหม มือผมจะแทบจะกดไปโดนอยู่แล้ว ได้อะไรมา อะไรมาไม่รู้ว่าได้พิซซ่า ผมจะไม่เล่นยากเลยนะ เอ้ยยากก็ไม่ได้ยากเลยเนี่ย ก็แค่กด shift block แค่นั้นเอง นี่ถามว่า shift block หน้าตาเป็นไง หน้าตาแบบนี้ นี่หน้าตาแบบนี้ กดไปมันก็จะหาหน้าจอเฮ้ยเราจะแกล้งเพื่อนบอกว่าแหละ สมน้ำหน้าเพื่อน หน้าในสมน้ำหน้าใครนะ สมน้ำหน้า เฮ้ยมันยากจริงวะ ใครถามจริงใครจะไปกระโดดได้เหรอ ชี้ ชี้ดูอยู่ไม่รู้ใช่ไหม ถามจริงเถอะ มึงโกงไปแบบนั้นเลยเหรอ เส้นชัยอยู่นู่น ได้ลูกโป่ง ซึ่งเอาไปทำเพื่อ ตรงนั้นดูง่ายนะ ผมกลับดีกว่า ผมจะลองมาเล่นอันนี้เดี๋ยว วิ่งแข่ง อ้อวิ่งแข่ง โอ้อะไรอย่างง่ายๆ ของลูกเจี๊ยบ เขาไม่ได้เอาหลังคามาปิดไว้มันก็ง่ายเลย ไม่ใช่ว่าผมพูดไปทีเดียวจะโดนหลังคามาเลยนะ ทางนี้ไม่ใช่ นี่ขนาดใช้กล้องนะเนี่ย นี่ผมจะได้มันมีสูตรโกงอยู่เราได้อะไรมาได้ไม่ได้ ว้าวว้าว เราจะลองมาเล่นอันนี้เดี๋ยว ออบบี้ เราจะลองมาเล่นอันนี้เดี๋ยวอ้าวอะไรวะเนี่ยว่าเข้ามาโอเค ก็แค่เข้าไป ผมต้องไปเล่นให้ผ่านก่อนถึงผมจะไปเอาสูตรโกง จะบอกว่ามีคนนำเราเยอะเลย คลิปนี้ไม่ยาวมากนะแค่10 นาที33 นาที ทุกคนอาจจะได้เสียงบ้านฝนผม บ้านผมฝนตกนะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฝนแล้ว หน้าฝนแล้วไงแล้วฝนมันได้โอกาส แหลกวะ เนี่ยเวลาผมแหลกใช่ไหมมันเล่นไม่ชินมือเลย ทุกคนอาจจะเห็นว่าผมทุกคนอาจจะเห็นไม่แหลก แต่ผมเห็นแหลก เดี๋ยวนะอีกกี่เมตรเนี่ยอีก 1,000 เมตรโอเคมีคนอยู่ข้างล่างเราต้องเดินไปก่อนนะ กระโดดไปเลย เฮ้ยรอกูด้วยดิไม่รอเฮ้ยมันจะตามทันแล้วไม่ มันนำไปเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยปล่อยมันไป อ้าว checkpoint ได้ละ หัวเราะอะไรกูไม่สุดโกงนะเว้ย กระโดดข้ามแบบนี้ กระดะ เฮ้ยมันทำได้ไงวะ คนฉลาด เฮ้ยไม่มันกำลังจะนำเรา เราต้องไปถึงมัน พวกเพื่อนสูสีกันมากเลย เฮ้ยไม่ตกเลย อะไรว่า 1,000 ชั้นที่ว่าเนี่ยแต่คนสร้างบอกว่า 1,000 ขอโทษสิฉันทำไม่ครบอ่ะ จะบอกว่ามันตกไม่ได้นะ มันตก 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 อีก 1,000 เมตร เขารู้ว่าเขาถ่ายจากมุมไหนเขาถ่ายจากมุมเนี้ย เนี่ย อุ้ยมันจะตามเรามาแล้ววะ มันอยู่ไหนวะ อยู่นำกันตั้งไกลอ่ะ กัด พี่เหยียบ checkpoint ไปยังไม่สนโลกเลย เล่นไปเล่นมามันเริ่มน่าเบื่อแล้วว่ะ ถ้าใครมันเป็นโค้ชโซนิกชิบหายกูตก กระโดดกระโดด อุ้ยอุ้ยเกือบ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 ตกแล้วไง เฮ้ย มันห้องแกเลย ระเบิดอะไรวะ ไม่ แกเป็นใครแกคิดว่าแกเป็นใครเป็นก็คิดว่าเป็นคนไง ชิ เอ้ยเราก็รอกันได้เพื่อน เออใช่ใช่ใช่เพราะชัยชนะคือของเราไง ใช่ ชัยชนะคือของฉันคนเดียว What ใกล้จะถึงแล้วเนี่ย เดินมาเองเลยเนี่ย เห็นชัยชนะเร็วเห็นชัยชนะที่ ให้ดีอ่ะเย้ เย้ นี่ โอ้ วี ทำเป็นโกสนิกวะ เดี๋ยวน่ามาเอาของสุดโกงไม่ใช่เหรอ ก็เอาเพลงไหม
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why.
เอ้ย
Just open your mouth
เลยเวลา 10แล้วนี่หว่า
and
ขอเล่นแป๊บนึงนะคุณผู้ชม โอ้ อ๋อ มันไปตามทางที่เราต้องการได้เลย นั้น ขออีกไม่กี่นาทีนะครับ ผมจะลองเอาไปเล่นดู ผมจะไปดูว่ามันเอาไปเล่นได้ไหมเฮ้ยได้ เอามาไม่ยากเลย นี่ถือว่ายากแล้ว ยากแค่ไหนมันก็สู้กูไม่ได้ ไหนขอดูของที่มันเอามาให้หน่อย ฮะ เครื่องบินกูไปไม่ได้เหรอ ฮะ บินไปไม่ได้เหรอ ขอเล่นละกันนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เออ ด่านนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกกันว่ายาก แต่สำหรับผมไม่ ดูซิได้อะไรมา ไม่มี อะไรของดี โอ้ อะไรเนี่ย เราไปอันนู้นก็ได้ว่ะ ฉันว่าเรา สามารถ อันนี้ อ๋อ แต่เราไม่ต้อง ข้ามไปก็ถึงละไม่ต้องบิน ถึงละ กูว่าแล้วทำไมเขาต้องใส่ชุดบล็อกกัน เดี๋ยว อุ้ย เกือบแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วย เดี๋ยวเราจะมาออบบี้นะ อ้าวล่วงงี้เลยเหรอ แล้วก็ไปด้วยสุดโกงก็ได้นี่หว่าโอ้อะไรวะ ไม่เห็นยากเลย แม่ เตอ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  ไม่เห็นยากเลยพิมพ์ไปเลย easy นะ ก็แค่เดินม้วนไปเหรอ ไม่จะสั่งผมไม่ต้องม้วน บินไปก็ถึงแล้ว easy เห็นไหม easy ผมก็บอกอยู่ว่ามัน easy นี่ถ้าเป็นแบบเนี้ยยิ่งง่ายเลย วิ่ง ไม่ต้อง บิน เนี่ย เรียบร้อยครับของหาย อูกากูกาอูกาอูกาเฮ้ยถึงเวลาปิดคลิปแล้วนี่หว่าเร็วเร็ว อูกากูกากูกากูกาไม่ต้องพูดที่อะไรทั้งนั้น เอาละครับคุณผู้ชมก็ขอปิดคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับถึงเวลามันเลยปิดคลิปตั้งนานแล้วบ๊ายบาย